สวัสดีครับมากินกับปุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง
เมื่อคืนนะ ผ้ากันเต็นรถอ่าแต่ละมุมได้หากันไหนถ้าบ่ได้เต้น
ขนมจีน
เสียหลายแต่ละโมแต่ว่ากินเบียร์แกเดียวกัน
ร่วมหมู่ได้เนี่ย
โอ้
ไป
พ่อใหญ่ผมแดงกับมา
แดงเอ้ยแดง
ฝรั่ง
กินเบียร์หันกูจะตายกู
มาแต่ดงขี่รถ
อ๋อนี่แหละ
จะว่า
ใกล้หลาย
โควิดต้องการอยู่
กินหยัง ข้าวปลาไปกินต้มปลาจอกันข้าวข้าว
จะว่ากินเบียร์บ่ต้องกิน
โควิดต้องการอยู่
กินเบียร์บ่ต้องกินปลา
ยอมผมแดงๆเลย
ปีใหม่ค่ะ
แม่น เจ้าของว่าโอ้ยบ่ได้ข้าวได้
อืม
เอาไปเจ๊เสียวออก
ก็เลย จะมา
ชุดยอดแล้วหัน
กินย้อน
ป้าหนึ่งไข่หนึ่ง
ข้าวบ่ข้าวจอกกันไหนแก้วอ้วกก็ว่าแนวนี้ก็อิ่มเบียร์แล้วข้าวยังยึดร้อนเวลา
เมาเราหรือเมา
เมาข้าวอะสิ
โอ้ยแซ่บบ่ฝรั่งกินข้าวปุ้นเคยเห็นบ่
บ่ทันหอดวันแต่ว่าพากันกินเนี่ยนะไม่หอดมือมันสิอยาก
มันน่าจะเป็นข่อยเลย
จังว่า
แม่แดงบ่เห็นลงมา
เออยายแมว ยายแมวเอาว่านั่นเด้อขอไปเด้อ
เอาเอาแม่ของเด้อแถม
ไปมาทำ เออมา
ไป
ดูคนมาลงมาตักมือมันจังหน่อย
ห่านนั้น
นี่ไอ้เหี้ย
ห่านนั้นเมื่อเลยเนาะห่านนั้นเนาะคุณ
ฮะ
ห่านห่านใหญ่ๆเมื่อเลย
เหียนเบิ่งในเหียน
เดี๋ยวเอาปุ่นนะไม่ทัน
เติมได้นี่
มายัง
เหียนมาบ่เหียน
โอ้ยนอนนี่บ่เก่งบ่มันกินบ่ดีเท่าที่เรา
แต่ว่ามันน้อยเดียว
เอากินข้าว
เอามาก็กินเขามา
เออแต่ว่าได้กินกับจำดูมาจังไหน
นี่
วันนี้มันมากินเลย
เออแล้วเขามากินดี
กินเลย
อยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวจะเมื่อทำไมมาอยู่เนาะ
เดี๋ยวกินไป
เอามาอยู่มาเนี่ย
เราพี่กินน้ำบ่เพชรเนาะ
อืม
ไอ้เนี่ยหาสไตล์ดูดูดู
ตายลงไงดิห้ากดออกมากูไปหามึงลูกมึงตับซื้อนิ้งแม่ไม่อาหารอยู่บ้านนะคุณไทยน้ำปลาลงหมอ
ปากกาบกันไปโอ้ย
เด้เห็นผู้นี้ก็ เห็นผู้นี้ก็กินแต่ก็กระเติม
ปลาลงหรอวะมันก็จะ
บอกมันบ่ได้ลง
ของใครเนี่ยน้อยเดียว
ของไปมันเดือหันตี
แม่แมวเยี่ยมนะบ่
ยิ้มแล้ว
หมอแซ่บบ่บานนี่
แซ่บแต่ว่า ไปแน่ทานทั้งนี้นะเว้ย
ย่างมาเบิ้งย่างมาเบิ้ง
เอาพอมาเลย
ย่างมาเบิ้ง
มึงเด้อเอ้ยเอ้ย
จานไม่รับ
เอ้ย
นั่ง
จ้างเป่าก่อนแซ่บเข้ามา
กินยังไงเดี๋ยวเปล่าเบิ่งมันน่าจะกินว่ะยังไม่อิ่ม
เอากินกินให้มันเอี่ยมปีใหม่เดือนใหม่เด้อแซ่บ
เอาอย่าโทษไปว่า
เมื่อกี้นี่นะ
มาเตะมาเตะ
ใส่อีกว่าเมียใส่อีกว่า
ตายแล้วมึง
ๆไปเดี๋ยว
ฮะ
เจ้าของยูทูบบ่เนี่ย
เจ้าอันที่เดียว
เออ ยังตั้งหูตัวอยู่
อ่ะ
ของเลี้ยงนี่มัน
เขาเรียนคนเงินเจ้าสิเบิดเต็มมัน
ท่านมากินเบียร์ก็ว่าจะเลือกกินก่อนเนาะ
ๆแซ่บบ่ฝรั่งกินกับปุ่นนี่ มันน่าจะเป็นข่อยพุ่นเดี๋ยวพออ้ามอยู่นี่แหละ
โอ้มากินแซ่บมาอามเอาไม่กินเผ็ดไหนสมองโอ้มันบ่เผ็ดเนาะ
มันมัน
กินน้ำน้ อืมงามมัน
น้ำน้ำมันสิเบิดเป็นกระ
โอ้
ำน้ำเบิดเป็นอันนี้อันนี้
ติกหนึงแล้ว
กินมาจะได้
มันก็บ่เผ็ดแต่ว่านี่ใครนี่อามใคร ทุกนะพี่น่ะ
เอาลูกอ่ะแม่บ่ได้ใส่
อาร์ตกินเบส
หืม
มากินไปร้านเพิ่นร้านเพิ่นร้านเพิ่น
อาศัยอาจี.